สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถราคาถูกๆนะมานำเสนอ ด้านหลังของผมเป็น Toyota Hilux Vigo Champ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นะ นะ เรามีบริการจด ไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเข้ามาที่เต็นท์ก็ได้นะครับ เรามีบริการไปหาถึงหน้าบ้านลูกค้าได้เลยนะครับเนาะทั่วประเทศออกง่ายๆนะ รถสวยๆคันนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันแปดร้อย บาท สี่พันแปดร้อย บาท ได้วีโก้แชมป์จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า รถสวยสภาพดีนะรายละเอียดจะเป็นยังไงจะถูกใจใครหรือเปล่า ติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับผม ผมเป็น Toyota Hilux Vigo Champ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นะ สีเทา นะ สีเดิมจากโรงงานเลยล่ะนะครับ คันนี้สวยๆ พร้อมใช้งานนะครับ รถเดิมรถสวยนะครับนี่อ่าออกรถง่ายๆนะ คันนี้ใช้เงินดาวน์เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ผ่อนเดือนละ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับทำไมถึงต้องดาวน์ หนึ่งหมื่น บาท เพราะว่ามันเป็นรถปีต่ำ นะ จัดทะเบียนจัดไฟแนนซ์ได้ไม่เต็มนะครับ เราจัดไฟแนนซ์ได้ไม่เต็ม ก็ต้องดาวน์ส่วนต่างไปนะครับเนาะอ่าแต่รถสวยเดิมบางเลยล่ะคันนี้นะครับนี่นะ ออกรถได้ทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหน เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านลูกค้าได้เลย นะครับ กระจังหน้าพกโลโก้กับฝากระโปรงพวกนี้ของเดิมนะครับนี่คันนี้มีอินเตอร์คูลเลอร์ให้ด้วยนะ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เชื้อเพลิงดีเซลนะครับเนาะ ล้อเป็นล้อขอบกระทะนะครับ แล้วก็ ยางดีสี่เส้น ไฟตาเดิม ไม่แตกไม่ร้าวทั้งสองด้าน ป้ายทะเบียนพอพึ่งขอไข่ หนึ่งศูนย์หกเจ็ด สกลนครนะครับ อ่าเบอร์โทรอยู่ด้านล่างสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาดูรถนะครับ โทรมาเช็คกันก่อนว่ารถยังอยู่ไหมนะครับเนาะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปด ตัวสีแดงๆผมแปะไว้ให้อยู่ นะครับ มีรอยลักยิ้มรอยคนแมวมั่งนิดๆหน่อยๆแต่ได้รถเดิม นะครับ นี่ ล้อก็เป็นล้อขอบกระทะล้อเดิมนะครับนี่นะ อ่าเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone ยางขอบ สิบห้า นะ ดอกยางก็โอเคใช้ได้เหลือๆอยู่เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ฟิล์มติดให้ใหม่รอบคันเลยครับผมนะฟิล์มติดให้ใหม่รอบคันแล้วก็ภาษีปี หกเก้า นะ นะครับปี หกเก้า สวยงาม นะครับ สีสวยสีเทาคันนี้นะครับนี่รถสวยพร้อมใช้งาน นะครับ ช่วงล่างดี นะครับช่วงล่างดีขับดี ประหยัดน้ำมันวีโก้แชมป์ ประตูไม่ช้ำไม่เยิ้มไม่ย้อยเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าเบาะเดิมนะครับนี่เบาะเดิม อ่าเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับไม่ขาดเกียร์ธรรมดาห้าสปีด นะครับแล้วก็มีถุงลมนะครับถุงลมทั้งสองด้านนะ ทุ่งลมสองด้านนะครับ ดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ สวยงามสะอาดสะอ้านรถเดิมบางเลยล่ะคันนี้ นะครับแคปเปิดได้ขึ้นง่ายลงง่ายสบาย นะครับแล้วก็เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับดูได้เลย เม็ดอาร์คเรียงกันเป็นแถวนะครับเม็ดอาร์คสวยๆนะครับนี่ เล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเด้อนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ดาวหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ สี่พันแปดร้อย นะครับ เจ้าของเดิมอยู่ที่ลำดับที่สี่นะครับสีเทา หนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้านะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ดีเซล นะ พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับนี่ เอกสารในการออกรถไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะครับก็ใช้สมุดเล่มเขียวนะครับ ถือเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ ท่านใดที่ทำงานเงินเดือนก็ใช้ใบรับรองเงินเดือนนะครับ พ่อค้าแม่ขายใช้ใบพาณิชย์ใบประกอบการนะครับ สวยงาม นะครับนี่นะ สงสัยยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เบอร์โทรอยู่ด้านล่างเด้อ นะครับ หรือท่านใดที่ จะเข้าไปดูในเพจ Facebook ก็เข้าไปดูที่เพจส้มแบ้ได้เลยนะครับ ใน Facebook นะเพจส้มแบ้นะครับ ไฟท้ายเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวสวยงามนะครับนี่ นะ เป็นตัว J เด้อคันนี้เด้อนะครับเป็นตัว J วีโก้ตัว J แต่เปิดแคปได้นะครับ นะตะเข็บเดิมอยู่ครบหมดนะครับ กระบะสวยๆร่องกระบะนี่ ฝาท้ายไม่เป็นสนิมนะครับ ร่องกระบะก็เดิมๆนะไลเนอร์ก็สวยๆนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะ นะครับตะเข็บเดิมท้ายเดิมนะครับนี่รับประกันการันตีได้เลยว่ารถเดิมแท้เลยล่ะ หน้าหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ กันชนท้ายก็มีมาให้แล้วก็ยางอะไหล่ก็มีครบ ช่วงล่างสวยๆพื้นกระบะไม่ผุไม่เป็นสนิม ชัดซีสวยๆไม่เว้าไม่แหว่ง ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ครบหมดเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเราเปลี่ยนให้ใหม่ครบพร้อมใช้งาน ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเรามีบริการส่งถึงหน้าบ้าน นะครับส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย นะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยถึงหน้าบ้านได้เลย นะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวยงามประตูไม่ช้ำทั้งสองด้านเลย ดาวหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปด นะครับ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับนี่ นะ อ่า Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลนะหนึ่งแสนหกหมื่นกิโล พวงมาลัยสามก้านนะครับ พวงมาลัยสามก้านแล้วก็มีถุงลมให้ด้วยนะครับนะ เกียร์ธรรมดาห้าสปีด นะครับ เครื่องเสียงของเดิมแอร์เดิมเอาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย ว่าเป็นยังไงนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับทีเดียวติดชึ่งเลย นะครับ ส่วนไฟใช้ได้หมดทุกจุดนะครับ ส่วนแอร์ก็ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ แอร์เย็นนะครับเครื่องเสียงใช้ได้ นะ อ่าเครื่องเสียงใช้ได้ แอร์เย็น กระจกก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ทุกจุดเลย ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยล่ะนะครับเนาะ นี่ ทั้งสองด้านเลยนะครับ นะครับทั้งสองด้านเลย มีถุงลมให้ทั้งสองด้านด้วยนะครับ นะ พวกนี้ใช้ได้หมดเลย เครื่องดีเกดีเอาที่พาทุกท่านไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงครับห้องเครื่องของ Vigo Champ คันนี้นะนะครับเป็นห้องเครื่องก็เดิมๆเครื่อง สองพันห้า ดี โฟร์ ดี นะครับ คานหน้าเดิมนะ คานหน้าเดิมเลขคานหน้าเห็นเด่นชัด อาร์ แอล อยู่ครบ แก้มเดิมน็อตแก้มเดิมสวยๆน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะ รถเดิมจัดเลยคันนี้นะครับมือดีอ่ารถสวยๆนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆนะ น้ำมันเครื่องไม่ไอ นะแบตเตอรี่ก็ไฟ โอเคเลยล่ะนะครับห้องเครื่องสวยๆนะครับคันนี้ขับดี นะขับดีเครื่องดีช่วงล่างดี นิ่งดี นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานการันตีได้เลยนะครับ ขับทางไกลสบาย สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเด้อ Toyota Hilux Vigo Champ สีเดิมจากโรงงานเครื่องดีเกียร์ดี นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Toyota Hilux Vigo Champ คันนี้นะ คันนี้ครับเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ สี่พันแปดร้อย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเบอร์โทรอยู่ด้านล่างให้โทรมาเช็คก่อนว่ารถยังอยู่ไหมหรือจะเข้ามาดูรถเนาะรถจอดอยู่ที่สกลนครใครจะมาดูรถก็ให้โทรมาก่อนช่องทางการติดตามทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook ส้มแบ้เพจส้มแบ้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับเนาะอ่า ส่วนคลิปหน้าจะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเผื่อจะได้ไม่พลาดเนาะคลิปนี้ส้มแบ้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ